และมันจะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล กลางคืนเงียบสนิท ลมหนาวพัดผ่านต้นไม้แห้งกรอบ เสียงหอนของหมาป่าจากไกลๆทำให้บรรยากาศน่าขนลุกยิ่งขึ้น เด็กชายชื่อขุน ยืนอยู่ข้างหลุมศพที่เต็มไปด้วยฝุ่นและดิน เขามองไปที่พ่อด้วยสายตาแน่วแน่ พ่อเราต้องเปิดโลงศพแม่ พ่อของเขานิ่งเงียบ มือสั่นเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและความลังเล ขุนมันไม่ควรทำแบบนี้ แต่ขุนไม่ถอย หัวใจของเขารู้ว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง ทุกคืนเขาฝันถึงแม่ แม่ที่ยืนร้องไห้อยู่ปลายเตียง แม่ที่พูดโดยไม่มีเสียง แม่ที่เอื้อมมือออกมาแต่ไม่มีใครเห็น พ่อไม่เชื่อก็ได้แต่ผมเห็นแม่ผมได้กลิ่นดอกมะลิทุกคืน พ่อหันไปมองหลุมศพ จากนั้นค่อยๆหยิบจอบขึ้นมา เสียงจอบกระทบดินดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า กลิ่นดินชื้นโชยขึ้นมาแรงขึ้นทุกที ยิ่งขุดลึกบรรยากาศยิ่งอึดอัด ไฟฉายสาดแสงไปทั่ว แสงกระทบกับโลงศพไม้เก่า ที่เต็มไปด้วยรอยแตกและคราบสนิม หัวใจของขุนเต้นแรง มือของเขาเย็นเฉียบ เขากลืนน้ำลายช้าๆ เสียงกลืนดังชัดในความเงียบ พ่อค่อยๆเปิดฝาโลง เสียงไม้ฝืดดังขึ้น กลิ่นเย็นเยือกลอยออกมาทันที ขุนยื่นหน้าเข้าไปดู และแล้ว ขุนยื่นหน้าเข้าไปดู และแล้ว แสงไฟฉายสะท้อนใบหน้าขาวซีดของแม่ แต่สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่แม่ที่นอนสงบอยู่ในโลง ตาแม่ลืมอยู่ครึ่งหนึ่ง ริมฝีปากคล้ายกำลังจะพูดบางอย่าง เล็บมือยาวกว่าปกติ เหมือนเพิ่งพยายามขูดด้านในฝาโลง ขุนถอยหลัง ลมหายใจสะดุด กลิ่นหอมของดอกมะลิลอยแรงจนแทบหายใจไม่ออก พ่อแม่แม่เคลื่อนไหว พ่อเบิกตากว้าง เขาเงยหน้ามองลูกชาย แล้วหันกลับไปดูในโลง มือของแม่ขยับช้าๆ เล็บที่ยาวแหลมเฉือนผ่านผ้าห่อศพ เกิดเสียงเบาๆเหมือนผ้าไหมขาด ลมพัดแรงกระทันหัน ไฟฉายดับวูบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด พ่อคว้าขุนมากอดแน่น เสียงของแม่ดังออกมาจากในโลง เบาแต่ชัดเจน ช่วยแม่หนูได้ยินไหมขุน ขุนตัวสั่น น้ำตาเริ่มไหล เขายกมือขึ้นแตะหน้าอก หัวใจเต้นรัว หูอื้อ แต่เสียงของแม่ยังชัด ขุนแม่ยังอยู่ที่นี่แต่ไม่ใช่ที่นี่ช่วยแม่ออกไปจากที่นี่ ทันใดนั้น เสียงฝาโลงปิดลงเอง แรงกระแทกทำให้ดินรอบๆสะเทือนเบาๆพ่อกับขุนยืนอึ้ง ไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง แต่ในโลงว่างเปล่า ไม่มีร่างของแม่ ไม่มีผ้า ไม่มีอะไรเลย ขุนหันไปมองพ่อ สายตาเต็มไปด้วยคำถาม ขณะที่ลมเย็นยังคงพัด กลิ่นดอกมะลิ ยังไม่จางหาย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น จากด้านหลังของหลุมศพ ขุนรีบหันกลับไป ไฟฉายส่องไปทางต้นเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พื้นดินเป็นรอยเท้าเล็กๆเหมือนใครบางคนเพิ่งเดินผ่าน รอยเท้าชื้น ชัดเจนบนผิวดินแฉะ พ่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆรอยเท้านั้นเดินเป็นวง วนรอบทั้งหลุมศพ ขุนก้าวถอยหลังอีกครั้ง ขาเริ่มสั่น แต่สายตายังจ้องไปรอบๆพ่อแม่ยังอยู่ที่นี่ เขาพูดเสียงสั่น แต่มั่นใจ ลมเย็นพัดอีกระลอก ครั้งนี้มีกลิ่นไม่อ่อนๆปะปนกับกลิ่นมะลิ เหมือนดอกไม้ที่ถูกเผา เสียงไม้ดังอีกครั้ง ครืด เหมือนใครบางคนลากไม้แห้งผ่านพื้นดิน แล้วเงาหนึ่ง ปรากฏอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เป็นเงาผู้หญิง ผมยาว ยืนก้มหน้า นิ่งสนิท แม่ ขุนพูดเสียงเบา หัวใจเต้นรัว เหมือนจะระเบิดออกมา พ่อพยายามจับแขนขุน แต่เด็กชายก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ลังเล เสียงกระซิบดังมาอีกครั้ง รอบด้าน ช่วยแม่ช่วยแม่อย่าให้แม่อยู่ที่นี่ ทันใดนั้น เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แต่ใบหน้าที่เผยออกมา ไม่เหมือนแม่ที่ขุนจำได้ มันซีดขาว ดวงตากลวงโบ ริมฝีปากแห้งแตก และยังคงยิ้มอยู่ ยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ทั่วไป จนเห็นถึงเหงือก ขุนหยุดชะงัก ลมหายใจติดขัด ขาทั้งสองข้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เงานั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ช้าช้า แต่มั่นคง ทุกย่างก้าวทิ้งรอยเท้าชื้นตามหลัง พ่อคว้าขุนไว้แน่น เราต้องไปจากที่นี่ เขากระซิบชิดหู แต่ขุนยังจ้องไปที่เงานั้น และในวินาทีนั้นเอง เงานั้นพูดออกมาอีกครั้ง เสียงนั้นเหมือนแม่ เหมือนมาก แต่มีบางอย่างผิดปกติในน้ำเสียง ขุนกลืนน้ำลายช้าๆ ดวงตาสั่นไหว เขายังจ้องไปที่ใบหน้านั้น ที่เหมือนจะเป็นแม่แต่ก็ไม่ใช่ ริมฝีปากเงานั้นยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อยๆเกินธรรมชาติ เหมือนใบหน้าถูกฉีกออก แม่ถ้าแม่จริงๆทำไมถึงเป็นแบบนี้ เงานั้นหัวเราะเบาๆเสียงแหบต่ำ เหมือนเสียงลมผ่านกิ่งไม้แห้ง เพราะแม่ยังไม่ได้ไปไหน เสียงนั้นกล่าวต่อ พวกเขาฝังแม่ทั้งที่แม่ยังไม่ตาย ขุนตัวชา ทุกเส้นประสาทแข็งตึง หัวใจบีบรัด ภาพที่แม่ขูดฝาโลง ภาพที่เล็บของแม่ยาวผิดปกติ ย้อนกลับมาชัดเจนในหัว แม่ยังอยู่อยู่ในหลุมนี้มาตลอด เงานั้นชี้นิ้วเรียวยาวไปยังหลุมศพ นิ้วที่เนื้อถลอก มีดินติดอยู่ตามข้อนิ้ว พ่อหายใจถี่ มือของเขาบีบไหล่ลูกชายแน่น เหมือนจะปกป้อง แต่ตัวเองก็สั่นไม่แพ้กัน ขุนเราต้องหนี แต่ขุนไม่ขยับ ดวงตาเขาเริ่มคลอด้วยน้ำตา แม่ถ้าหนูช่วยแม่ได้หนูจะช่วย ทันใดนั้น พื้นดินใต้หลุมเริ่มสั่นไหว เบาๆก่อนจะรุนแรงขึ้น ดินพุ่งขึ้นจากหลุม เหมือนมีบางอย่างจะโผล่ขึ้นมา แสงไฟฉายสั่น สาดไปทั่ว จนไปหยุดที่ปลายมือหนึ่ง โผล่ขึ้นจากดิน มือที่เคยอบอุ่น แต่ตอนนี้ซีดเซียว มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด มือของแม่ อีกมือหนึ่งของแม่ ที่ไม่ใช่เงานั้น แสดงว่า เงาที่อยู่ข้างหน้า ไม่ใช่แม่จริงๆ ขุนถอยหลัง ช้าช้า เสียงหัวใจดังก้องในหู เงานั้นหัวเราะอีกครั้ง เสียงดังขึ้น จนกลบทุกอย่างรอบตัว สายไปแล้วขุน หนูเปิดทางให้แล้ว เสียงแผ่นดินแตกระเบิดขึ้น บางอย่างกำลังขึ้นมาจากใต้หลุม ฝุ่นดินกระจายเต็มอากาศ กลิ่นอับชื้นรุนแรงจนแสบจมูก ขุนไอที แต่ยังไม่ละสายตาจากหลุมที่สั่นสะเทือน มือที่สอง โผล่ขึ้นตามมา จับขอบหลุมแน่น ตามมาด้วยหัว หัวของแม่จริงๆ ใบหน้าเหมือนในรูปถ่าย แต่ซีดเผือด ตาเบิกโพลง ริมฝีปากมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ แม่จริงๆ ขุนพึมพำเบาๆ เงาด้านหลังหัวเราะดังขึ้นอีก กลายเป็นเสียงกรีดร้อง เสียงเหมือนผู้หญิงหลายคนพูดพร้อมกัน แม่จริงๆของลูกก็ถูกฝังพร้อมวิญญาณหลายตน พ่อกระชากแขนขุน ไปเดี๋ยวนี้ แต่ขุนยืนตะลึง ร่างของแม่ผุดขึ้นมาจากดินช้าๆเสื้อผ้าเปื้อนโคลน เล็บยังคงมีรอยเลือด แม่จำลูกได้ไหม เสียงขุนเบาราวกระซิบ แม่พยักหน้า แต่ช้า และท่าทางเหมือนเจ็บปวด ขุนก้าวไปข้างหน้า พ่อร้องห้าม แต่ไม่ทัน มือแม่เอื้อมมาจับมือขุน เย็นจัด นิ่งแน่น แม่ไม่อยากให้ลูกเห็นแบบนี้ แม่ไม่ควรกลับมา แต่ก่อนที่ขุนจะตอบอะไร เงาด้านหลังโผล่เข้ามาอีกครั้ง แทรกกลางระหว่างเขาและแม่ ใบหน้าที่ใสยยิ้ม บิดเบี้ยวกว่าเดิม ดวงตากลายเป็นสีดำสนิท กลับไม่มีใครได้กลับ ทันใดนั้น พื้นดินรอบหลุมแยกออก เผยให้เห็นโพรงลึก มืดสนิท คล้ายหลุมไม่มีที่สิ้นสุด เสียงคร่ำครวญดังขึ้น เหมือนหลายร้อยเสียงร้อง เจ็บปวด โหยหา ถูกขัง มือมากมาย ค่อยๆโผล่จากโพรงนั้น บางมือแห้งกรัง บางมือเน่าเปื่อย บางมือยังเปื้อนเลือดสดใหม่ ขุนเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น แม่ตะโกนสุดเสียง ขุน ปล่อยมือแม่ แต่มือแม่กุมเขาไว้แน่น ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยความกลัว แม่ไม่ได้ต้องการพาเขาไป แม่กำลังขอให้เขาช่วย เสียงใต้ดินร้องลั่น แรงสั่นสะเทือนทำให้ต้นไม้รอบข้างล้มระเนระนาด เสียงไฟฉายหล่นกระแทกพื้น แสงกระพริบถี่ ภาพตรงหน้าสั่นไหว เหมือนความจริงกับฝันร้ายผสมกัน พ่อวิ่งกลับเข้ามาคว้าขุน แต่ทันใดนั้นเอง มือหนึ่งจากในโพรง คว้าข้อเท้าของพ่อไว้แน่น พ่อเสม ใบหน้าฟาดลงกับขอบหลุม เลือดซึมออกจากหน้าผาก ขุนร้องลั่น พ่อ เขาหันไปคว้าพ่อ แต่มือที่คว้าพ่อไว้ แรงเหลือเชื่อ ลากร่างเขาเข้าใกล้โพรงมืดเรื่อยๆ พ่อพยายามตะเกียกตะกาย มือข้างหนึ่งคว้าแขนขุน หนีไปขุน อย่าหันกลับมา แต่มืออีกหลายมือ เริ่มโผล่ขึ้นมา คว้าข้อเท้า แขน เสื้อ เสียงพึมพำจากหลุมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนบทสวดโบราณ เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แม่ตะโกน พอแล้วอย่ายุ่งกับครอบครัวของฉัน เสียงแม่ทรงพลัง จนเงาดำที่ยืนอยู่ชะงัก แววตาดำสนิทของมันหรี่ลง เหมือนเริ่มโกรธ มันพุ่งเข้าหาแม่ เล็บแหลมของมันแทงไปข้างหน้า เร็วเหมือนสายฟ้า แม่เบี่ยงตัวหลบ คว้ามือขุน ดันเขาออกห่างจากโพรง หนีไปขุนอย่ากลับมาที่นี่อีก ขุนตะโกน แล้วแม่ล่ะแม่จะทำยังไง แม่ยิ้ม แม้ใบหน้าจะซีดเซียว แม่จะปิดมันให้หมด ทันใดนั้น แม่กระโดดกลับเข้าไปในหลุม พร้อมกับเงาดำนั้น เสียงระเบิดใต้ดินดังขึ้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรง เหมือนโลกจะยุบ ดินถล่มลงปิดหลุมอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงลมพัดเบาๆขุนมองไปยังหลุมที่ปิดสนิท ไม่มีร่องรอย ไม่มีเงา ไม่มีกลิ่นดอกมะลิอีกต่อไป พ่อกอดขุนแน่น ทั้งคู่หายใจถี่ เต็มไปด้วยความเงียบ ความสงสัย และหัวใจที่ยังเต้นแรง แต่แล้ว ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่าน ใบไม้แห้งปลิวตามแรงลม เสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามสายลม เสียงที่ขุนจำได้ดี เสียงของแม่ ขุนแม่รักลูก ขุนยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลช้าๆตามแก้ม เขาหันซ้าย หันขวา พยายามมองหา เสียงนั้นมาจากไหน แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาต้นไม้ที่ไหวเบาๆในแสงจันทร์เลือนลาง พ่อวางมือบนบ่าลูกชาย มือยังคงสั่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง เราไปกันเถอะขุน เด็กชายพยักหน้าเบาๆสายตายังมองที่หลุมเดิม ที่ตอนนี้กลายเป็นแผ่นดินเรียบสนิท ไม่มีร่องรอยว่าเคยถูกขุด ไม่มีแม้แต่ดอกไม้สักดอก ทั้งสองคนเดินออกจากป่า ท่ามกลางความเงียบ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความอาลัย แต่ขุนหยุดเดิน หันกลับไปมองอีกครั้ง ลมเย็นพัดผ่านหน้าเขาอีกระลอก เบา อบอุ่น เหมือนมือแม่ที่เคยลูบผมเขาก่อนนอน ขุนยิ้มบางๆแม้จะยังมีน้ำตา และทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นในความเงียบ เสียงเหมือนขวดแก้วตกแตกเบาๆมาจากกระเป๋าเสื้อของเขาเอง ขุนล้วงมือเข้าไป หยิบของบางอย่างออกมา เป็นจี้เล็กๆรูปหัวใจ ที่แม่เคยใส่ติดตัวตลอดเวลา เขาจำได้ชัด วันงานศพแม่ไม่ได้ใส่มัน แต่ตอนนี้ มันอยู่ในมือเขา อุ่น เหมือนเพิ่งถูกใครวางไว้ ขุนเงยหน้าขึ้น ไม่พูดอะไร แค่กำจี้นั้นแน่น และเดินต่อ เสียงกระซิบเบาๆ แผ่วมาในสายลมอีกครั้ง ขุนแม่ไม่ไปไหนแม่แค่รอเวลา เงาดำนั้น ค่อยๆขยับ ชา ไร้เสียง แต่มีแรงกดดันบางอย่าง แผ่กระจายออกมารอบตัวมัน ใบไม้แห้งใต้เท้ามัน ไม่ขยับแม้แต่นิด ราวกับธรรมชาติหยุดหายใจ มันยืนนิ่งอยู่หลังต้นไม้ ดวงตาสองดวง ลืมโพลง เรืองแสงอ่อนๆในความมืด ไม่ใช่สีแดง ไม่ใช่สีขาว แต่เป็นสีฟ้าซีด เยือกเย็น เงานั้นเฝ้ามอง ราวกับรู้ว่า ขุน ยังจำเสียงกระซิบสุดท้ายได้ดี มันก้าวออกมาหนึ่งก้าว เบา แต่ทิ้งรอยเท้าดำไม่บนพื้นหญ้า ที่มือของมัน มีสายสร้อยอีกเส้น เหมือนของขุนทุกประการ จี้หัวใจเหมือนกัน แต่แสงที่สะท้อนจากมัน ไม่ใช่แสงจันทร์ เป็นแสงจากข้างใน แสงที่สั่นไหว เหมือนหายใจ เงานั้นยกจี้ขึ้นแนบอก ดวงตาฟ้าซี่คู่นั้นยังจับจ้อง ไปยังเด็กชาย ที่กำลังเดินจากไปอย่างไม่รู้ตัว และเสียงแผ่วเบา แทรกมากับลมอีกครั้ง เวลาของแม่ ยังมาไม่ถึง ขุนเดินช้าลง มือยังคงกำจี้แน่น ใจเต็มไปด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น เสียงกระซิบในลมยังคงดังแผ่วเบา ดังก้องอยู่ในหัวใจเขาไม่เลือนหาย เวลาของแม่ยังมาไม่ถึง ขุนเหลียวมองกลับไปทางป่า แต่ไม่มีอะไรเหลือให้เห็น เพียงแค่ความมืดที่ดูเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง พ่อจับมือเขาแน่นกว่าเดิม เราไปเถอะขุน แต่ในใจของเด็กชาย เรื่องราวยังไม่จบลงง่ายๆเขารู้สึกได้ว่าบางสิ่งกำลังรอคอย อยู่ในความมืดนั้น รอเวลาที่จะกลับมา ขุนก้าวเดินต่อไป พร้อมกับจี้ที่เย็นเฉียบในมือ และเสียงกระซิบที่ยังไม่หยุดเรียกชื่อเขา ขุนกับพ่อเดินออกจากป่าอย่างช้า หาหะ ความเงียบปกคลุมรอบกาย แต่ในใจขุนยังคงเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาด จี้รูปหัวใจในมือของเขา เย็นเฉียบเหมือนยังมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ มันไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดา ขุนหยุดเดิน หันกลับมามองทางป่าอีกครั้ง แม้จะมองไม่เห็นอะไร แต่เขารู้สึกว่าแม่ไม่ได้จากไปไหนจริง หาหะ แม่คงกำลังรอเวลาเหมือนที่เธอบอก ขุนกระซิบกับตัวเอง แต่ฉันจะเตรียมใจและจะอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อแม่ พ่อวางมือบนหัวขุนเบา หาหะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะผ่านมันไปด้วยกัน แสงจันทร์ส่องลงมาอ่อน หาหะ เหมือนให้ความหวังและความสงบใจ ขุนมองขึ้นไปบนฟ้า ยิ้มเล็กน้อยด้วยความมั่นใจในใจ แม้เรื่องราวจะยังไม่จบสมบูรณ์ แต่เขารู้ว่าความรักและความหวังจะคอยนำทางเขาเสมอ และในความมืดนั้น บางสิ่งบางอย่างก็ยังคงเฝ้ารอ อย่างใจเย็น อย่างไม่รีบร้อน จบ